กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่า สิอยู่ทาง YouTube หรือว่าแฟนเพจพี่น้องเอ้ยเนาะทางในและก็ต่างประเทศเนาะมาพบกับเบาเตียงและเบาจัน
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็ลุงเฮิม
โดยสบายดีพี่น้องโดย
มื้อนี้ 4คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เสียง
สบายดีเด้
เนาะพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยมาแบบสายด่วนหน่อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อเนาะ
เพราะว่า ทาง หมู่คู่เนาะแล้วก็ ทางพ่อแม่พี่น้อง ให้บ่เสียงเกินรู้จักหน่อยเด้อบ่เสียง
โอ้บ่ไหวเลยเด้ข่อยนะ
บ่ไหวมันยังเจ็บท้องออกลูกบ่ <laughs> กอดลูกบ่ คือว่าบ่ไหวพี่น้อง
บ่ไหวเด้เนาะดุง
โดย
เป็นได้ลุง
ไปแต่ละมื้อก็ได้ยินแต่เสียงรำเสียงเพลงแบบสั่นๆพอให้หายกินฮอดหั้นใด
บ่ได้ค่อย แบบว่ามันเฮาฟังเพลงเนี่ยมันแบบว่ามันคิดเห็นตอนที่ถ่ายตอนที่เจ้าตกน้ำมานะ
อยากถีบอีกรอบบ่
บ่แม่นแบบว่ามื้อใดเพิ่นสิคลอดจักเทื่อว่ะนะ
อ๋อ
โดยเพิ่นนานคลอดแท้แบบว่าได้ยินแต่ดนตรีของ
อ๋ อ
ได้สิหลุดจักเทื่อเนาะ
ผู้อื่นพี่น้องเอ้ย โดย
ก็เลยอยากเบิ่งอยากเห็นบ่
อยากเบิ่งอยากเห็น
อยากฟัง
แม่นอยากฟังเพลงเนื้อเพลงมันเป็นแบบใดมันเข้ากับ MV บ่มันสิ เป็กบ่หั่นนะว่าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเหล้าขาวได้เป็กเนี่ยนะแบบเป็กคือสเปกนะ
ม่วนบ่ม่วนจะให้มันฮู้ไปเลย
แม่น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 
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ประมาณนั้น
โดย
พ่อจัน
เนาะ โอ้ยข่อยก็นั่ง
เจ้าก็คือกันบ่เป็นน้ำเขาคือกัน
นำรถมาก็แฮงเต็กข่อยพี่น้องเอ้ยให้พังแค่อ้อยหน่อยหนึง
ออยบ่สะเพลงมีออยบ่น่ะ
โอ้ย จักแล้วบ่ได้มี
บ่แม่นแล้ว
บ่ได้มี
เมื่อยเลย
อาจารย์
ออยนี่บ่จันออยเอง
ออยเองอันนี้ออยเมื่อย
ออยเอง ออยเมื่อยเมื่อยนะโอ้ยเมื่อยแล้วนะ
ออยเมื่อยอันนี้ ออยเมื่อย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเมื่อยมื้อใดสิเปิดเทื่อ
แวบเดียวให้พังมือน่ะพี่น้องเอ้ยพังแล้วก็พอเพิ่นว่า เอาไว้เบิ่งมืออัน
เอา ก็เลยอยากฟัง
เปิดโตก่อนว่าซั่น
มานี่
โดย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 
อยากฟังแล้ว
แม่น
มันที่คอยประกาศไปในเด้อวันที่8น่ะมันโดนพูดบ่หรือว่าจังได
วันที่8บ่
ที่8เดือนหน้าพุ่นนะ
โอ้มันก็โดนโพดบ่เนาะข่อยก็
โดน
จักคมสิเว้าสมมุติว่าผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นโชว์อยู่ถ้าฟังเพลงเบาเตียง FC เข้าออกซี่อยู่
โอ้ย บอกไปเถอะ
บ่ได้ได้บ่เตียงเอ้ยมันเสียค่าออกซี่หลายเทื่อหลายที่หลายก็บ่ไหวแล้วนี่ใครแน่เปิดเพลงเนี่ยคันตายก็ตายตาลับพี่น้องว่าง่ายซะไม่ได้ฟังแล้ว
ฮะ ป่านนั้นบ่ลุงบอกเลยก็ได้
เอา FC แฟนพันธุ์ที่ FC แฟนพันธุ์แท้มันมีชวน
โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย
สิตายก็บ่กล้านะว่าสิตายก็บ่กล้าแบบ
บอกจะมาเตียงคนลุกเลยย่านแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ โอ
เอาเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นอยากฟังขนาดนั้นเด้อเตียงเอ้ย
้ยเนาะ โดยสาธุ
แบบขับรถขับล่างไปก็ยังระวังนะแบบว่าย่านกูเกิดอุบัติเหตุได้แบบย่านบ่ได้ฟังเพลงเจ้านะ
โอ้ว่าดอกลุงบอกในก็ได้
รอเบิ่งอยู่นะบ่ได้เนาะ
รอเบิ่งอยู่แบบว่ารุ่นอยู่
ป่านนั้นบ่ลุง
อ้าว
โอ้ยพี่น้องก็เว้าบ่เตียงคนลุกอีกแล้วบัดนี้เนาะ
พี่น้องผู้บางคนเพิ่นนั่น บ่แม่นตั้งเว้าดอกค่อยขี่ไปแต่รถลงรถมาบ่เตียงมื้อนี้สิเปิดมันเพลงนั่น บ่แม่นว่าบ่แม่นต้องไปถามเจ้าโตเพิ่นเองว่าค่อยก็ถ้าฟังคือกันว่า
โอ้ คิดว่าลุงเป็นบ่เตียง
โดย
แต่เมื่อเช้านี่ก็เห็นทางรถอันมาซื้อท่อ
โอ
เจ้าทีมงานบ่เตียงบ่เพิ่นว่าบ่เตียงโทรสั่งท่อน้ำข่อยเพิ่นว่า
้ อ๋อ
ใส่เนาะบาดนี้บ่แม่นลุงเฮิมบ่เนาะว่ะ
พี่น้องเอ้ย
ขนาดลุงไปเจาะน้ำบ้านน้องสมใจเนาะลุงทุกอย่าง บ่เตียงแทบจะบ่ได้เห็นหยังเลย
โดย
ยังว่าบ่เตียงอยู่นั่นนั่งคุยกันเพิ่นยังว่าข่อยเป็นเจ้าเห็นบ่
โอ
ข่อย้ยังว่าอยู่ข่อยเฮ็ดหยังข่อยก็ระวังโตบางเทื่อน่ะข่อยเข้าเซเว่นเมื่อวานนี่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่เซโปนข่อยเห็นขนมมื้อนึงข่อยว่าสิลักเอาบ่กล้ายันว่าเห็นน้ำกล้องมันหยังยันว่าเพิ่นว่าเจ้า
โดย
ที่จริงเนี่ยข่อยดูวิทย์อยู่แล้วข่อยน่ะ
โอ้ยเช้า เช้าได้ใช่ตัวน่ะเช้าเช้า พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามาฮอดนี้แล้วก็หมู่คู่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็หลายคู่หลายคนเว้าขนาดนี้แล้วก็เปิดไปเลยซะ
โดยโดย
มื้อใดก็สิเปิดอยู่แล้วมื้อใดก็สิปล่อยอยู่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังวะติ
จักสิเก็บจักสิกักไว้เฮ็ดหยังบ่ได้กักได้ที่บ่เตียง
โดย
เกินไว้แต่ก่อนว่าวันที่8น่ะคือทางย่านเพิ่นตัดต่อยังบ่แล้ว
โอ
เพื่อเวลา
MV เพื่อเวลาไว้นู่นนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้น่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
้ โดยโดยโดย แล้วเด้
แล้วเรียบร้อยพร้อมนะตอนนี้ก็เนาะ ก็มีแต่ว่าบ่เตียงสิประกาศมื้อ ปล่อยใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ย่นลงมาซะเนาะ
โดยโดยโดย
ก็คุยกันว่าเห็น ว่าประมาณวันที่1
วันที่1
เดือน 1บ่แม่นเดือน 1วันที่ 1เดือน9
เดือน 1 โอ้ย
ออกใหม่คำหนึ่ง
ออกใหม่คำหนึ่ง
ออกมาคำหนึ่ง
ออกใหม่คำหนึ่งแล้วก็
โดยโดย
เดือน10ลาวเนาะพี่น้องเอ้ยก็เป็นงามแล้วก็มันบวกกับทั้งบ่เตียงนี่ก็
โดยโดยแมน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  พอดีว่าไงลงใส่บาทเนาะ
เริ่มต้น
ลงใส่บาทมื้ออื่นนี่วันที่31ลงใส่บาทแล้วตื่นนอนมามื้ออื่นนี่
ฮะ
ฟังเพลงต่อเลย
ฟังเพลง
ฟังเพลงต่อเลย
โดยพี่น้องเอ้ยคือว่ามันเป็นการเริ่มต้นของทั้งบ่เตียงในครั้งแรกที่ห้องเพลง
โดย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 
ก็คือนับหนึ่งนั่นแหละเริ่มต้นหนึ่งใหม่นั่นแหละก็คือเอาเดือนหนึ่งออกใหม่คำหนึ่ง
โดย โดย โดย
เนาะ
โดย
วันที่1ออกใหม่คำหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย วันที่หนึ่ง
กันยายนวันที่1กันยายนตรงกับวัน ศุกร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เวลา 12:12 น.ตอนเที่ยงพอดีเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่า
เนาะทานข้าวทานน้ำ
บอกเพิ่นแจ้งเพิ่นนำ FC น่ะคันสิกินข้าวกินน้ำตอนนั้นหยุดก่อน
โดยพ่อแม่พี่น้อง
บ่หยุดแล้ว
ฮะ
กินก่อนแล้วอย่ามันคาคอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาฝาก FC ทาง
โดยโดยโดยเนาะ
ช่อง TikTok และก็แฟนเพจและก็ทาง YouTube นำพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนแจ้งเวลาใหม่มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อเริ่มต้น1-1เอาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี้ เนาะ
มันสิบ่
วัน
กับ
ทะลุ
เดียว
ล้านบ่บ่เตียง
วันที่ 1ออกไม้คำหนึ่งเดือน
เดือน 10 ลาวเดือน
10 ลาว เดือน9 สากลพี่น้องกันยาเนาะ
9 สกล ตรงกับวันศุกร์
ตรงวันศุกร์
สนุกสนานพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยเพลงแนวใดแนวใดแนวโอ้ยบ่
โอ้ยผมเห็น
บ่แม่นเนาะแนวโอ้ยต้องบ่จันบ่
นั่นมันเจ็บไข้แล้ว
เจ็บไข้ โดยโดยโดย
เอาผมพี่น้องเอ้ย บ่พอบ่คอนั่นก็อย่าเดี๋ยวไปฟังบัดเดียวน้ำกันโดด
แม่น
ม่วนบ่ม่วนก็ในใต้คอมเมนต์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็
โดย โดยโดย
หนึ่งในนั้นคือวันที่1นี่ตรงกับวันที่ตรงกับวันศุกร์นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าออกไม้คำหนึ่งนี่แหละนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย เนาะ
โดย
ใจจะฮอดสิเทิงเลยเนาะ
กับบ่เตียงมี แนว มาให้ลิ้นหน่อยนึง
เล่นอะไรเนาะ
หรือว่าเป็นแนวที่แบบว่า
ถ้วยบ่
ปลากระป๋องบ่เตียงนี่แหละ
โอ้
แบบว่าให้
โดย
ทาย หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้วยเนาะ
ทายว่า ภายในรอบ1เดือน 1 เดือนวันที่อันบ่เตียงลงวันที่1เนาะ
โดย
วันที่1เดือนหน้าไปอีก
โดย
ยอดวิวเพลงบ่เตียงนี่สิได้เท่าใด
โดย
โอ้
ประมาณเอาประมาณเอาเนาะ
ถ้า ประมาณคร่าวๆก็ได้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่า
แล้วแต่
FC อันทายมาว่า
โดย
50,000 วิว
โดย
มัน50,000ปลายก็ได้
โอ้
อยู่
บ่เตียง
ในลักนั่นน่ะเนาะ
ในลักเอาลักมันก็ได้
เอาลักเนาะเอาลักนะชุดว่า 500,000 500,000 500,000ขึ้นก็ได้
แม่น ได้แต่ว่าอยู่ในลักนั้น
โอ้
อ๋อ
ถ้าผู้ใดทายถูก
ลักมัน
แม่นเอาไปเลย
สมมุติได้สมมุติเตียง
ฮะ
สมมุติว่าทายถึก100คนเนี่ยเจ้าสิบ่โทรบ่นั่นน่ะ
ฮะ บ่แล้วเฮาก็คัดมาคนหนึง
อ๋อ เอาใกล้เคียง
แม่นคือแม่นแม่นแม่นคือเอาที่สุด
เอาใกล้เคียงเอาใกล้เคียง โดยโดยโดย
นี่คือมีคนเดียวพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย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 
เนาะ
โดย
มีจำกัดคือคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ้
โอ คนเดียวเนาะ
เฮาต้องเบิ่งก่อนว่า
ผู้ใดใกล้เคียงเลยก็มาเลือกเบิ่ง
ผู้ใดเคียงที่สุด
มานี่
ที่สุดแบบเป๊ะที่สุดนะ
โดยโดยโดยโอ
พี่น้อง้เอ้ยเนาะ
โดย
และบ่เตียง สิมอบ
มีหยังแน่
ปลากระป๋องให้เลย1ลัง
หนึ่งลัง สนับสนุนเลย
สนับสนุนปลากระป๋องบ่เตียงทองเลย
ปลากระป๋อง โดย
เอา
พี่น้องเอ้ย
ใกล้ชิดติดตัวไว้
แม่น
ไข่ง่ายกินง่าย
เอา2คนก็ได้ไปพี่น้องเอ้ย2คน2ลัง
สองคน
เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
โดยอันนี้มีหยังซั่นนี่
โดยโดยโดย
อันนี้นี่คือ
นี่ก็แม่นบ่
เจ้า ถามก็ข่อยกำลังสิถามอยู่นี่
อันนี้นี่ถ้าผู้ใดถือเป๊ะเลยนะ
อ้าว
เป๊ะเลย
ว่าแบบตัวเลขเป๊ะเลยนี่
โดยโดยโดย
แถมตัวนี้ไปนำเลย
อันนี้แม่นหยังอันนี้แถมนะระเบิดตึ้มมายักอันนี้บ่โอ้ยเห็นว่าแถมก็ได้
พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่น SOD
SOD
ก็คือ ที่ว่าจังใดพี่น้องเอ้ย
อาหารเสริม
เป็นบริษัท
บ่
เป็นบริษัทที่บ่เตียงเคย เข้ามา
อ๋อ SOD หรือว่า
บริษัท Success More พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อโดยโดยโดย
SOD นี่คือ
แม่น
คำชีว่าแบบบ้านๆเฮาก็คือสาร สกัดจากผลไม้รวม200กว่าชนิด
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตน้ำมาที่นี่คันว่าพื้นมาผลไม้อย่างนี้ลุงก็มักอยู่ขอซิมได้บ่
ชิมเลยบ่
ซิมเลยตอนนี้ได้ ราคาเท่าไหร่นะราคาน่ะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งราคากันเด้อลุง
คล้ายๆไวน์เนาะ
เอาเด้อผู้ใหญ่เด้อ ซื้อไม่
2,100 บาทพี่น้องเอ้ยราคา
อยากซิมเลยได้นี่ได้
ชิมเลย
ซิมได้อยากซิมได้
ข่อยว่าสิเอาไว้แจกพี่แจกน้องได้นี่
โอ้ยข่อยซิมก่อนข่อย นี่ก่อนข่อยทำให้กินอีกเทื่ออยู่
เอาเลย
เอา
บ่ต้องทายก่อนได้ลุง
ฮะ
ต้องเฮาต้องทายก่อน
ข่อยว่าข่อยว่า
แม่นแล้วบ่
เออเอา
ข่อยว่าประมาณอยู่
ทายก่อน
เบิดทุกคนได้
เดือนหนึ่งเนาะ
เออ
เบิดทุกคนภายในทีมงานเฮานี่เบิดทุกคนเลยแล้วก็ทั้ง
เดือนหนึง
เอา
FC ทั่วโลกเลย
โดยเบิดเลยเนาะเอา
แม่น
ลุงมาประมาณอยู่ ล้านต้นๆล้านเลยพี่น้องประมาณล้านต้นๆ
ล้านเลยเหรอ ว้าลุง
1 ล้าน 1 เดือน
เกินไป บ่ฮอดหรอก
เอาคนเฮาคันเฮ็ดหยังไว้แหละต้องตั้งความหวังไว้สูงๆพี่น้อง
โอ้
เวลาตกลงมาแล้วบ่เจ็บตายเลย
<laughs> แบบนี้
โอ้ยตั้งไว้สูงเกิน
ประมาณ ล้านแสนหน่อยๆพี่น้องไป
ป๊า ด
แสนหน่อย
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ๆเดือนหนึ
เดือนหนึ่ง
งเพราะว่าหนึ่งมาเพลงมันสั้น เพลงมัน3 นาทีกว่านี่
สาธุให้ฮอดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
บางเทื่อแหละพ่อแม่เพิ่น FC ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพง
โดย
โดยเฉพาะลุงนี่ก็ประมาณอยู่500ปลายเทื่อพี่น้องเนาะเดือนหนึงก็ฟังมื้อหนึงก็เอ้า
เบิ่งเบิดมือบ่
เปิดฟัง
โอ้ยโดยเอาบ่
เด้
มา
จันเด้
บ่จันพี่น้องเอ้ยเนาะขอถ้วยแล้วกัน มักเลข7 700,000
700,000
แม่น
มักเลข7 อ๋อ
แม่น
700,000เลย
700,000
บ่เป็น70,000เลยบ่เจ้าก็ตั้งให้ค่อยสูงแท้
บ่ เอา700,000แล้วกัน
โอ้
เนาะ
เดือนหนึง
เดือนหนึ่ง
เด้อค่อยสิไล่
เดือนหนึ่ง
ภายในเดือนหนึง
เบิ่งเด้อไล่เบิ่งเด้อ FC เด้อ FC บ่เตียง600,000กว่า FC บ่จัน200,000ฮอดบ่เดี๋ยวนี้
ยังเจ้าเนาะ
แสนปลาย FC บ่เซียนก็สิฮอดแสนบ่ยาวสาวบุญมันนะทุกคนเอารวมไปเกือบล้านเกือบล้านคน FC น่ะ
โดย
แต่ลุงเชื่อว่าเพิ่นต้อง พอมันสร้างสรรค์แน่
เพราะว่าเฮาบ่เฮาก็เว้าบ่ได้เพราะเฮาก็ย้านเพิ่นบ่เบิ่งให้ก็มีนะ
เอาบ่เบิ่งก็เบิ่ง500,000กับเพิ่นเบิ่งคนละ2รอบกับ2วิว ก็ฮอดในล้านวิวหาเดือนนึง
โอ้ อังเทื่อเพิ่นเบิ่งบ่จบเลยกดไปเลยเด้ซะ
โอ้ย3 นาทีหนึ่งอดเอาพี่น้องให้กั้น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
วะ
ใจเอา
เอาบ่เสียงเด้ซะ
ข่อยก็อยากได้คือกันนี่ของนี่ก็
ภายในเดือนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
ภายในเดือนหนึง
ภายในเดือนหนึ่ง
โดย
บ่เสียงก็คือกันพี่น้องเอ้ย เอาเป็นเลข8ดีกว่า
ปออัพขึ้นมาอีก 80,000 บ่หรือ 800 800,000
800,000ซะพี่น้องเอ้ย มั่นใจแฮงพี่น้องเอ้ยวีมั่นใจแบบ 1000%
เจ้าคือให้อันนี้ข่อยพลึกแท้บ่เชียง
เอา
วนมาก่อนบัดนี้วนมาก่อนชื่อเพลงนี่ชื่อในไหนชื่อเพลงเนี่ย
ย่านเจ้าบ่สน
อ๋อย่านเจ้าบ่สน
แม่น
ตอนแรกลุงนั่นตกใจบ่บุญโทรบอกเฮิมเพิ่นว่าเบาเตียงกันตั้งว่าย่านเจ้าบ่สนบ่แม่นย่านเจ้าบ่สมเพิ่นว่า
สม อ๋
บ่สม
ย่านเจ้าบ่สมเพิ่นว่าโอ้ยลุงว่า
อ เพราะว่ามันเป็นภาษาลาวเด้
โอ้
โดย
โดยย่านเจ้าบ่สนย่านเจ้าบ่สน
ย่านเจ้าบ่สนคล้ายๆว่า ที่บ่เกินให้พี่น้องเอ้ยเฮานี่เป็นชาวไร่ชาวนา
มักผู้สาว
เป็นนี่แหละ
โดย
ดูให้จะให้จะนานี่แหละบัดเห็นแม่นเห็นผู้สาวงามมาแล้วเพิ่นผู้ดีแล้วเพิ่นผ่านไปมื้อหน้าเพิ่นแล้วเฮาแอบมักเพิ่นได้ย่านน้องเพิ่นบ่สนใจเฮา
ชีวิตจริงเลย ยันบ่สนใจ
แม่นประมาณนี้ประมาณนี้
เรื่องราวก็ประมาณนี้
โทษพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยโดย
เรื่องราวคร่าวๆ
มาสะบัดนี่
โอ้ยเนาะ
เป็นที่ไหนบัดนี้ซิม ลองเบิ่ง
หมู่เว้าขนาดนี้แล้วก็เอาโลดได้
บ่ได้เดี๋ยว นี่ไหนค่อย
บ่จันก็ว่าอยากลอง
พี่น้องเอ้ย
คอก่อน
เบิ่งอยู่เลยเนาะ
ค่อยคอก่อนค่อยได้ชิมก่อนน่ะสิเจ้าบ่เกินดีๆเลย แย่งไปแย่งมาอยู่
นี่ข่อยติดรถไว้ได้ประมาณเดือนหนึงเลย
เอ้า ติดมาเห็นโดนปานนั้นมาได้มาแกะมาได้
พี่น้องเอ้ย ฮะ
มักไว้โดนก็ยังแซ่บตัวนี้พี่น้องเอ้ย
บัดนี้นี่ แม่นเฮงมักไว้คล้ายๆคือว่าจันว่าแต่คือวาย
ไวเนาะ
เพราะว่าเฮามักไว้ดนเลย มันก็บ่เป็นหยังนะเฮงโดนเฮงบ่เป็นหยังหั้นนะ
โดนแฮงแซ่บ
เฮงโดนเฮงแซ่บ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
โดยโอ้ยมักได้ของแซ่บๆนี่
อันนี้ แต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์เด้อพี่น้องเอ้ย
ปั๊บ
อ๋อมีแก้วพร้อม
โอ้
โอ้มันราคา 2,000 กว่าบาทได้ลุง
เรียนแบบบ่จันก่อนค่อยก็ได้
พี่น้องเอ้ย
โอ้คักแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ต้องให้บ่จันเปิดพี่น้องเอ้ย
ใช้
ดมแก้วสิยัง
มีแห้งเลยเนาะ
ออกบ่ได้ออกบ่ได้แล้วบาด
ใส่นั่นน่ะ
ข่อยสิกินเป็นอยู่บ่บาดนี่
มันขาดเลย
จะเบ่งขึ้นบ่จักบ่บ่เตียง เจ้าเพิ่นอืดขึ้นอืดเจ้าเบ่งขึ้นบ่จัก
เพิ่มปริมาณมาจักบ่ไว้
เน่าแล้วจักดี
โอ้ยเด้อ
หลายขั้นตอนมันเปิดง่าย
ปูน
โอ้ยขวดสีดำอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ย
จักว่าสิเปิดบ่ได้ซ้ำไปจักดอก
เดี๋ยวที่เปิดวิธีเปิดว่า
ได้
บ่จันเจ้าเฮ็ดดูเฮ็ดนี่นะดึงเด้อดึงนี่เด้อคันสิดึงใหญ่มันนัวนี่ต้องแตะตัวนี้นำ <laughs> จะอยากยกปากเจ้า
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดป่ะนี่
สิบ่เตะใช่ไหม
พี่น้องเอ้ย
เอาใส่พี่น้องเอ้ย
บ่หมุนได้นะหลังเก็ดเก็ดเลย
เอ้า
200กว่าชนิดเนาะ
ให้
รสชาติเดี๋ยวคอยสิเล่าเบาเรื่องรสชาติก่อนเด้อ กิน
ท่านนี่ชิมอยู่ลุงก็ได้
กินมันนี่ฉันได้สัมผัสเรื่องเอา ฉันได้แตะเอานี่เอาจมูกดมก่อน กินคล้ายๆน้ำผึ้งพี่น้องอันว่าอันหยังอันเพิ่นว่าหยัง ที่มันอยู่น้ำผึ้งอะนะที่แบบว่าอันตัวเหลืองๆมันน่ะ นางมันกินคล้ายๆนางผึ้ง แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
เอาให้เกียรติลุงซะเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่ชิมเบิ่งรส
เท่ากูมู่บ่
โอ้เข้มข้นขนาดพี่น้องเอ้ย
ยับอีกเด้อ
เข้มข้นเข้มข้น
อ๋อสีสัน
ลองเบิ่ง
เอาบ่เทียงจับนี่
เอา เป็นอะไรบ่เสียง บ่เสียงว่ะ ลุงเฮิม
รสชาติ ส้มน้ำนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยส้มเปรี้ยวอะไรว่าไง
ผลไม้
เพราะ
เปรี้ยว
ผลไม้เด้มักเด้
บ่แม่นว่ามันส้มแห้งนะแบบว่าพอดีกลมกล่อม แบบผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บอีหยังซี่นะ
แม่นอันนี้กินข้าวแซ่บนอนหลับอันนี้นะ
เจ้าวนก่อนวนก่อนบ่จันเลยจังวนหาบ่เสียงเนี่ยจังวนมาหาข่อยก็ได้ เพิ่นให้กินมื้อละแก้วเจ้าของกินมื้อ2-3แก้วก็ได้เนาะ
มื้อละแก้วเนาะกินลายก็ได้ยุ่นเปลือง
โดย
ใช้ถิ่มฝามันเลยบ่นะ ฝามัน
เจ้าสิกินมื้อนี้เลยวัด
โอ้ยบ่ได้เลยนี่มัน
มื้อนี้ได้ 2,000 กว่าบาทบาทเดียวได้ของเจ้ากินน่ะ
ติโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กินเถิด
เนาะ
มา
โอ้ย เนาะ
บ่แม่นเหล้าแม่นแอลกอฮอล์เด้อพี่น้อง
บ่แม่นแอลกอฮอล์น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ สกัดโดย
SOD เอนไซม์ย้อนวัยเซลล์ เข้าไปเบิ่งใน YouTube ย้อนวัยเซลล์หนุ่มอ่อนกว่าวัย
หนุ่มอ่อนกว่าวัย
หน้าอ่อนกว่าวัยนี่นะ
60 ปี
มันเป็นใจอยากเอาพึ่งมาพึ่งแท้พี่น้อง
โดยอันนี้ทาง ตัวแทนจำหน่ายทั้งบริษัทเพิ่น ส่งมาให้เลย
โดย
ลุงเลยแต่ว่าบ่เตียงชื่อในนาม
ของ
ตัวแทนสมาชิก
สมาชิก
บ่เตียงเป็นสมาชิกอยู่พี่น้องนี่เนาะ
กิน น้ำผึ้งพี่น้องเข้มข้น
แม่น โดย
หวานของ
บ่สิ
น้ำผึ้งเนาะ
ขอบใจหลาย
อย่าให้มันเฮียแม้แต่หยดเดียว
โอ้
2,000 กว่าบาทเท่าไหร่
โดย
คือชันแท้นี่
เอาบ่อยู่ย้ำเฮีย
หิวเข่าหิวเข่าเบิ่ง
เว้ยบ่เชียงกับ
สิเฮีย
เฮียนี่
โดดีนี่ เป็นแท้นี่พี่น้อง
กินเถิด
โอ้แม่นอันชื่อบ่ตรง
อ๋อ
โอ้
SOD
ป้าน้ำผึ้งคักๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่รสชาติมันสิแตกต่างกับน้ำผึ้งเนาะ
เนาะ
กินมันนั่น
มี กิน
บ่
ผลไม้
เนาะ
โดย โอ้ย
ใช่บ่เลย
รสชาติแซ่บดี
กินง่าย หอม
ลุงเอาบ่ให้เกินคนละสองแก้วพอเด้อ
คนละสองแก้วว่า
โดย
ซองก็ได้บ่นี่
มันได้อยู่ แต่ว่ากินหลายแล้วก็บ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันหวานเด้
SOD พี่น้อง
กินลายนี่บ่เมาบ่เนาะ
น้ำผลไม้
บ่เมา
สกัดมาจากผลไม้200กว่าชนิด
แม่น
มารวมอยู่ขวดเดียว
มารวมในขวดเดียวบ่ต้องยากไปหาบืนกกไม้กกตอก บ่ต้องยากว่าสิย่านตกย่านแตนตอดต่อต้อยพี่น้องเอ้ยอยู่ในขวดนี้เลย มีเงิน 2,000 กว่าบาท
โอ้เสียง
อ่ะบ่จันไหม พี่น้องเอ้ยสำหรับคนที่ว่า พักผ่อนหน่อย
พักผ่อนหน่อย
แม่นพักผ่อน
อย่าลืมนะตากล้องนะกลืนน้ำลายหลายเทื่อเลยตากล้องนะ
เออได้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 เดี๋ยวจบปิดกล้องก่อน
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่ะสมุนไพร
โดย
สกัดจากธรรมชาติ100%พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อีหยังก็ซื้อเพิ่น
นี่เด้นี่เนี่ย
SOD พี่น้อง
โดย
เอากินแล้วอ้วนพี่นีนำสำราญ ปากก็หอม ลมหายใจก็มินเอ้ย
โอ้ย เอาไหมเอาไหมด้วยเอาไหมด้วย
สมุนไพรสกัดจากธรรมชาติพี่น้อง ต้องลอง กินแล้วลมหายใจหอมสดชื่น ปากก็หอมตดก็มิน
โอ้ย สั่งเบาแท้
เก่าอีก
โอ้ยเอาไหมเอาจับเจีย
ปากก็หอม กินหายใจก็หอมพี่น้องเอ้ย
เออ คือตดก็หอมนะ
ตดก็หอมนะ
เออคือมันว้าวตดมินว้าวอาจารย์เลย
พี่น้องเอ้ยมา
ไอ้ว่าสิไปจ้างให้รีวิวปลากระป๋องอยู่แล้วได้แบบนี้
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินง่าย ทานง่าย
โดย
พกง่าย ทานสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเอ้า
แซ่บนัว
บ่เสียงบัดนี้ ผู้ละซองผู้ละซอง
ผู้ละซองเนาะ
เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย เนาะ
ปกติเพิ่นให้กินได้เป็นเดือนพุ่นได้นี่ใส่ตู้เย็นไว้
โดยแม่น
เก๊กมื้อละตื่นเช้ามาเก๊กเก๊ก
กินเทื่อน้อยกินน้อยเป็นยา
แม่
แต่ว่า ອັນນີ້ນີ້ຄືເພິ່ນບາງເທື່ອນີ້ເພິ່ນຜູ້ໃດເພິ່ນອັນນີ້ນີ້ເພິ່ນບາມື້ກິນກໍໄດ້ເນາະວ່າຕິເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຊຸມື້ບາງເທື່ອນະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າກິນຊຸມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ ໜຶ່ງລຳດັບແລກເລີຍຄືມັນເປືອງພີ່ນ້ອງ.
ມັນເປືອງກັບທີ່ວ່າມັນ
ສອງມາລາຄາມັນກໍຄ່ອນຂ້າງຊິ
ແມ່ນ ເພາະວ່າສານສະກັດເພິ່ນນີ້ມັນ
ແມ່ນ
ມັນເຂັ້ມຂຸ້ນ ກິນໜ້ອຍດຽວກໍ
ນີ້ ເພິ່ນບອກຢູ່ຂ້າງມື້ລະໜຶ່ງ
ແມ່ນ
ໜຶ່ງຊັອດ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ
ໜຶ່ງແກ້ວ.
ແມ່ນ
ມາຊະ
ນີ້ສອງເລີຍ.
ເອົາຊະ ເອົາຊະ ພິເສດ ພິເສດ
ພິເສດ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
200 ກວ່າຊະນິດມາລວມຢູ່ຂວດດຽວ ບໍ່ຕ້ອງໄປຕະຫຼາດຕະລີ. ສຳລັບຄົນມັກດູແລ
ມານີ້ເລີຍ
ມາຂວດດຽວພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ກິນຢູ່ເຮືອນພົກ
ຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສ ຫາພໍ້ໃສນີ້ນະ?
ໃສ່ກະເປົາ.
ຮ້ານຄ້າບໍ່ຕຽງມີເດີ.
ຮ້ານຄ້ານ້ອງບິວລີ
ບິວລີ
ເນາະ.
ມີຂາຍພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງບິວລີ.
ແຕ່ວ່າຄືທາງທີມງານເຮົາຊື້ກັນເອງນີ້ ອາດຈະຫຼັງໄມ ຄຸຍກັນຫຼັງໄມລາຄາ
ໂດຍ
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອັບເດດຂຶ້ນກວ່າຫັ້ນອີກແນ່ເນາະ.
ບໍ່ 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 ຮັບຮອງຫຼຸດແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາ ບໍ່ຕຽງນະ ບໍ່ຕຽງກິນຈອກດຽວພໍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄຫວ.
ສອງ ວັນລະໜຶ່ງຊັອດ ຫຼືສອງຊັອດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມີອັນນີ້ບອກໄປເລີຍເນາະ.
ຢ່າເຮັດໃຫ້ມັນເຫ່ຍເດ້ຫັ້ນ ເຮັດເຫ່ຍ
ໃຊ້ຝາມັນນະລຸງ ຝາມັນ
ຫາຝາແມ່ບາດນີ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາພີ່ນ້ອງ ອັດໄວ້ກ່ອນ. ມາ ບາດນີ້ໄປຕໍ່ແລ້ວ ຈົບຄລິບແລ້ວບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ ຝາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖິ້ມທ້າຍເດີ ວັນທີ 1 ອອກໃໝ່ຄ່ຳ 1 ເດືອນ 9 ສາກົນ ເດືອນ 10 ລາວ ຕົງກັບວັນສຸກ ຄ.ສ. 2023 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເວລາ 12 ໂມງ 12 ນາທີ ຕອນທ່ຽງພໍດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕຽງປ່ອຍເພງ ເພງແລກແຫກໝານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແຫກໝານຫຼືບໍ່ໝານກະຂຶ້ນຢູ່ກັບພີ່ກັບນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ເຂົ້າໄປເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕຽງ ແລະທີມງານເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈໄປຫຼິ້ນ MV ສຸດຕິ່ງແຕ່ລະຄົນກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ມັນອອກມາດີ ອອກມາໄດ້ໜ້າເບິ່ງ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສົມກັບທີ່ວ່າລໍຄອຍມາຫຼາຍມື້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕຽງ ແລະທີມງານແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມ່ວນຫຼືບໍ່ມ່ວນກໍອົດທົນອົດຟັງເບິ່ງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍມັກຕົວນີ້ແຫຼະຂ້ອຍ.
<laughs> ເພາະວ່າສຽງກໍຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັບຈູດເອົາເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຝຶກບໍ່ໄດ້ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແຕກແດ່ບໍ່ແຕກແດ່ກໍຢ່າວ່າກັນ.
ແມ່ນ ເຖິງຊິມ່ວນບໍ່ມ່ວນກໍອົດຟັງໃຫ້ມັນຈົບແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ.
ພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງ
ພໍ້ກັນວັນທີ 1 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າລືມນະ ຢ່າລືມໃຫ້ນ້ອງທິງຊິມນະ.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມາ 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 ລຸງຈັບໃຫ້ບາດນີ້.
ນ້ອງທິງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເດ້.
ຜົວສາວງາມ.
ໂດຍ ຜົວກໍຫຼໍ່ເມຍກໍງາມ.
ເອົ້າ โดย
ยกชดอยู่
ฟับ เป็นอะไรน้องทิง หอม
โดย
ไปพุ่นได้ป่ะนี่ได้
โดย
น้องงามให้เข้ากันกับเราได้บำรุงนี่นะ
โดยแม่นแม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยไปไปไป
ไก่กาด้านหน้าเพิ่นบ่ได้เทให้ลองมึงบ่
โอ้ย บ่เลยกะ 2,000 กว่าบาทได้ลุงเอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องงามน้องงาม สบายดีเด้อน้องงามเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย เอาของดีๆของแซ่บๆมาฝากมื้อนี้ พากันเฮ็ดหยังอยู่งามสมชื่อได้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ
บ่อยลอยเขายัง
บ่อยลอย
ทิ้งในเมีย
โอ้ย
อยู่
ถ้าลุงมาเห็นเมื่อวานนี่เฮงคัก
ใช่ดูเป็นชุดดีบ่
โอ้ยชุดเกาะอกพี่น้องเอ้ย สุดยอดให้กว่านางเอก
โดย
ดาราหนังจีน
โดยแล้วบ่ช่องข่อยเมื่อกี้ยิ่งคักนะว่าบ่เตียงเอ้ย ตอนเราป่วยตอนนั้นกระทิงหนีแล้วล่ะว่ะ
บ่
เราเฮ็ดแบบนี้แล้ว กระทิงนึกว่าข่อยเป็นกระชือแล้วกระทิงนั่นแล่นแล้วว่ะ เรือตอนชาติแล้วว่ะ นั่นบ่ได้ว่าเล่น
เลย อ้าวน้องละ ชิมเบิ่งบำรุงบำรุง ฮึกมัน
มันยังกาแฟบ่
ฮะกาแฟ
บ่แม่นชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
บ่แม่นชิมเบิ่งชิมเบิ่งกินรส กิน กึกเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บเอาอีกเอาเจ้าบำรุงเจ้าต้องกินหลาย
โดย
เจ้าจะจอยนี่เอ้า
โดย ดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพแน่นอนพี่น้องนี่เนาะ
ยังเดือเครื่องขวดบ่ได้พี่น้อง
เหลือเครื่องนึง
คือขวดนี้น้องอันนี้คือหลายแค่บ่
หลายได
โดยโดย
และอ้ายสิยกให้เจ้าได้เด้อ
โดย
มารอบหน้าให้เบ่งกว่านี้เด้อให้ งามกว่านี้เด้อ
โดย
เอา ให้มอบให้เจ้าเลยน้องล่ะ
ได้เด้อ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กิ้งชายกิ้งขัว
กินข้าวได้ล่ะมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
สี่เทื่ออะไรแล้ววะ
<laughs> จะพ่อแล้วใช่ พี่น้อง ฮะ
มีกัว
กินบัว
กินกระบัว
มีกัว
อันใดก็
เดินเอา เดินเอา
ว่าอันใดก็ กินหมูป่า
มุกปลา
หมกปลา โอเคมื้อนี้ไอ้ซื้อของมักมาให้เจ้ามื้อนี้ มีหยังจะมัก จำได้บ่ มีหยัง
ไข่ลูก
ไข่ลูก
มาแล้ว
มาแล้วอยู่ท้ายรถพุ่น
ข่อยรถว่าเมื่อกี้ลืมข่อยก็ได้ว่าลูกช่องอยู่ว่าเดี๋ยวคันกลับลงมาซื้อเจ้าซื้อมาได้กันแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ท้ายรถพี่น้องเอ้ยอ่ะลงไปเอามาให้เรากันเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้อง
ไปพี่น้องเอ้ย
โดย
มาลุงขอบใจเด้อหลายลุงเอ้ย โดย
สบายดีเด้อ
อย่าลืมเด้อเจ้าเด้อ
แนวไหนแนวไหนแนวไหน
จำไว้อยู่บ่คำเว้าของเจ้าน่ะ
ว่า
เท่าไหร่นะวิวน่ะ
โอ้ประมาณล้านหนึ่งแสน
โอ้โห
ล้านขึ้นนะพี่น้อง1,100,000ขึ้นนะ
เอา
เพราะว่า
เอา
ลุงคิดว่ามันน่าจะฮอด
สาธุลุงกา
บ่เตียงนี่โอ้ย
โอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยได้จับได้ก็จับให้เลยซะเด้อลุงเด้อ
เจ้าหายากมือข่อยเมื่อกี้นี่
บ่จันว่าเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
ไปทางเฮ็ดมีแต่คนสิตกห้ำมันเข้าข่อยนะอันนี้ดีกะหามื้อนี้ ผู้ใดสิไปแจกอยู่เมืองนอกเนาะบ่เตียงเนาะ
โดย
บ้านน้องเลียพุ่นน่ะพี่น้องเลียบ่ชื่อเลียบ่
แม่น แม่นพี่น้องเอ้ย
เลียพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน่อไม้เมา
หน่อไม้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพจังว่า
โพดดอกอันนี้เมาหน่อไม้ มักกะลอมก็มีอีก
มีเบิด
แต่ไปกินกับแกงหน่อไม้แม่เราถ่าจะว่า เราปล่อยแล้วไปจักเดี๋ยวนี้
ไปแขนฟ้าวฟ้าวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หน่อไม้นี่บ่เอาให้น้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
ลุงเฮิมจะเป็นพากันตัวข่อยครับสิว่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันไข่ลูกไข่ตัวหรือว่าแล้วก็น้ำหวานพี่น้องเอ้ย ขนมหวานเนาะมาให้ทางสาวงามเพิ่น
เอากินกับข้าวได้ไข่อะบ่จริง
แซ่บแล้วหาของแซ่บแล้วได้อพี่น้องเอ้ย มา อ้ายของมักเจ้าได้นี่เด้อ
โดย
แม่นบ่แม่นบ่นี่
โดย
เอาล่ะเอา พี่น้องเอ้ย กันน้ำหวานเด้อ โดยยิ้มไปเป้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ได้ของมัก แซ่บแล้วนี่สุดใจได้นี่เนาะ
โดย
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย ไปชนะไอ้บ่เว้าหลายยายกันห่างได้บัดนี้ฟ้าวไปเวียกต่อเด้อ อย่ามันค่ำมันมืดเด้อ
โดย
พากัน กินข้าวกินน้ำแล้วก็พี่น้องเอ้ยไปใช้บ่ได้ดอกช่วงนี้ฝนตกเนาะ
โดย
ให้มันแดดมันหยังก่อนจะไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องทิ้งก็ได้
โดย
บ่เมื่อยบ่หยังแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ดีดีเยี่ยมเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ไปอ้ายไปเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สบายดีเด้อน้องเด้อน้องทิ้งน้องงามเด้อโดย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 เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ มาอัดคลิปอยู่เนาะ นี่แหละอยู่บ้านน้องกระทิงหรือว่าน้องงามแหละพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองเซโปนเลยมื้อนี้เนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็ มาถือโอกาสบอกพี่บอกน้องเลยมือปล่อยเพลงพร้อม MV พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพลงเต็มเนาะพี่น้องเนาะวันที่1เด้อพี่น้องเด้อ วันที่1ออกใหม่คำหนึ่งเดือน9สากลหรือว่าเดือน10ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจอกันแน่นอน ม่วนบ่ม่วนก็อดทนอดฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นครั้งแรกของบ่เตียงพี่น้องเอ้ยผิดแน่ถึกแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะ